สำบายดีสุผู้สุคนค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องคนเมืองขอนในต่างแดนนะคะ ตอนนี้เพิ่งเลิกงานค่ะ ก็เลยย่าง มาเบิงสระว่ายน้ำลูกชายเบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่แมง <laughs> ลอยเต็มอยู่ มีสระว่ายน้ำอย่างดีแต่ว่าเล่นบ่ได้ซุมื้อเด้อค่ะ เพราะว่าบางมื้ออากาศหนาวค่ะ มีแดดแต่ว่าคันลงน้ำนี่เย็นจ่อยๆเลย คันเบิ่งลายนี่สิเห็นชัดนะคะ แมงพี่น้องเบิ่ง แล้วก็ต้องใส่ที่ตักนะคะ ตักแมงออกเนาะ แล้วก็ อวยมาฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง อวยมาฝั่งนี้ มาเบิ่งสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่ เฮาไปซื้อมาปลูกแล้วค่ะ นี่ สตรอเบอรี่พันธุ์โคโรนานะคะพี่น้อง เบิ่ง หน่วยใหญ่เติบอยู่ เบิ่งไกลๆค่ะ นี่ สตรอเบอรี่ <laughs> เดี๋ยวรอให้เขาขยาย หลายกว่านี้เนาะ ก็สิเอาพันธุ์นะคะ เอาพันธุ์นี่แหละ ที่แรกนะว่าสิปลูก ฝั่งพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง ที่แรกบอกพ่อปู่ว่าสิปลูกสตรอเบอรี่นะคะ บัดนี้เลาว่าก็แล้วแต่ บัดได้เฮ็ดงานค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาได้มาเบิ่งมาเฮ็ดซ้ำ เพราะว่า กลับมาก็เมื่อยไหมคะ <laughs> ก็เลยเป็นอาการขี้คร้านไป พี่น้องเบิ่ง ออนซอนสตรอเบอรี่ นี่ หน่วยใหญ่มากเลย แต่ว่าสตรอเบอรี่ฝั่งที่เฮาปลูกไว้ตรงนั้นนะคะ เนี่ยแปลงสตรอเบอรี่ตรงนั้นนะคะ ที่เฮ็ดคลิปพาพี่น้องปลูกอะค่ะ ตรงนั้นหน่วยน้อยค่ะ พันธุ์มาจากอัน แฟนพ่อปู่ให้มาเนาะ หน่วยน้อยค่ะ เริ่มและเริ่มแดงหลายหน่วยแล้วเด้อค่ะ เมื่อวานลูกชายก็เด็ดไปซิมหน่วยหนึ่งค่ะ แซ่บดีอยู่ นี่แหละพี่น้อง กะเนาะ ปลูกไว้พอได้แยงค่ะ <laughs> ปลูกไว้พอได้แยง พอให้มีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เลิกงานมาพอให้มีแนวว่าได้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นแรดิชนะคะ แรดิซ่านะคะ ฝั่งนี้ พี่น้องเบิ่งนี่ แรดิซ่า <laughs> แฟนนางเห็นที่แรกนางตื่นเต้นคัก เพราะว่านางบ่เคยปลูกผักแล้วนางก็บ่มักกินผักนะคะ นั่นแหละ กะ ปลูกไว้ พอได้แยงได้ชมได้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาเด้อพี่น้องผู้ใด อยากได้เอาไปกินกับอัน ข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นส้มตำ นี่ แต่ก็บ่รู้ว่ามันพอเก็บหรือยังนะคะ นี่แรดิชนะคะ ในหันก็เป็นบ้านพักของเราเนาะนั่น เดี๋ยวไปเห็นอันนั้นต้นแตงกวาค่ะ <laughs> อวยมาตรงนี้ก็เป็นสะระแหน่นะคะ สะระแหน่มื้อวานมื้อก่อนก็เด็ดอันนี้ห้อยเด็ดพี่น้อง เด็ดใบไปใส่ลาบหมู ถ้ามีเวลามาถอนหญ้าเราอยู่ค่ะพี่น้อง ปีที่แล้วเราบ่ได้แตกงามแบบนี้เลยค่ะ ปีที่แล้วเราติดอยู่แต่เราบ่ขึ้นต้นสูงแบบนี้เนาะ ปีนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นเดี๋ยวจักหน่อยก็สิขยายพันธุ์อีกเรื่อยๆนะคะพี่น้อง หิมะมานี่คือถมมันสะระแหน่เบิด เบิ่ง พอหิมะละลายก็ขึ้นมาคือเก่านะคะ ทักทายยามเย็นนะคะ ทักทายตอนแลงหลังจากเลิกงานนะคะ พี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ4โมงครึ่ง 4โมงแลงนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ4โมงครึ่งค่ะ ไปเดี๋ยวข่อยพาย่างไปเบิ่งฝั่งพุ่นค่ะพี่น้อง พาย่างเบิ่งฝั่งพุ่นค่ะว่าอะไรยังไงนะคะ เขียวๆที่พี่น้องเห็นนั่นบ่แม่นต้นกล้าเด้อค่ะนั่น อันนั้นเป็นอันต้นหญ้าเด้อค่ะนะ ต้นหญ้าของฟาร์มงัวเนาะ เพื่อสิเอาเก็บเข้าโกดังไปให้งัวกินยามหน้าหนาวค่ะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศ อันนี้เป็นบ่อน้ำเก่าของปู่กับย่าแฟนนะคะ คันแม่นบ้านเฮาสมัยตะกี้ก็สิเป็นสางน้ำละค่ะ เป็นสางน้ำเป็นบ่อน้ำเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือพ่อปู่เลาก็ใช้ไดนะคะ แล้วก็ใช้ได เฮาก็สิเปิดแค่สวิตช์ตรงนี้นะคะ นี่สวิตช์ตรงนี้ แล้วน้ำเขาก็สิออกมานะคะ เฮาก็ใส่หดผักหดต้นไม้ต้นสตรอเบอรี่เฮานะคะ นี่นะคะพี่น้อง เบิ่งมาฝั่งนี้ก็สิเป็นอันตะข่ายไว้สำหรับตีแบดลูกชายมาเฮ็ดไว้นะคะ เราก็หากิจกรรมเฮ็ดของเราไป เอาคลิปนี้สิขอตัวเข้าบ้านแล้วเด้อค่ะพี่ ตอนนี้ก็รู้สึกร้อนๆแล้วค่ะข้างนอก ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงๆนะคะ นี่แหละพี่น้อง ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ